ทุกๆหนึ่งปี เยาวรุ่นกลุ่มนี้จะกลับมารวมตัวเพื่อสืบสานภารกิจอันยิ่งใหญ่ พิชิตการจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ให้สำเร็จอีกครั้ง
ปีนี้นะคะเป็นปีที่ สิบเอ็ด ของพวกเราแล้วค่ะในการทำกิจกรรมทอดกฐินรายได้ทั้งหมดนำไปเข้ากองกฐินค่ะ สามารถมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการต่ออายุพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาไลฟ์สดขายน้ำนะคะนี่นะคะคือน้ำของเรานะคะที่เราเนี่ยนำไปขายตามตลาดน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆแล้วก็อร่อยมากค่ะใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับพวกเราก็ inbox มาได้นะคะถ้าใครอยากสั่งค่ะ
ชุ่มบุญชื่นใจวัชนะได้กฐินสัมฤทธิ์ค่ะ
อิมังมะยังภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวราทุสัง
กฐินสำเร็จสำเร็จชัวร์เย้
คนจากต่างจังหวัดนะครับที่จะที่เคยกลับมา บ้านก็น้อยลงครับ
ปัญหาใหญ่ๆของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็คือค่าครองชีพ ที่มันสูงขึ้น
เศรษฐกิจมั่งครับทำอะไรไปไหนก็ไม่สะดวก
การงานก็สะดุดกิจการที่ทำงานอยู่ก็ล่มไปหลายอย่าง
ไม่มีโควิดที่วัดมีบวชพระเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ
เนี่ยมากมายเลยที่เนี่ย
อ่าฮะแต่ว่าพอมีโควิดสองปีนี่
เงียบสงัดเลยเลย
เงียบสงัดเลย
พบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทย
นิวไฮอีกครั้งหนึ่งค่ะ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด คนนะคะผู้ติดเชื้อ เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ
ความเสียหายค่ะจะอยู่ที่ สองถึงสามพัน ล้านบาทนะคะย้ำนะคะนี่คือตัวเลขเฉพาะกรุงเทพมหานครค่ะ
หลายท่านเนี่ยต้องกลับบ้านนะครับแล้วก็มีประเด็นที่อาจจะนำเชื้อของคุณเนี่ยออกไปติดทางญาติคุณพ่อคุณแม่
กว่า สอง ปีที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ระบาด ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน รวมถึงชะลอการจัดกิจกรรมงานตามวัฒนธรรมประเพณีเพื่อเป็นการรักษาระยะห่างซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พุทธศาสนิกชนไม่สามารถเข้าวัดทำบุญได้เหมือนในยามปกติ
การเลือกวัดของเราค่ะในปีนี้เนี่ยปัญหาแรกที่เจอเลยก็คือพอมีโควิดมาปุ๊บอะค่ะการบวชของพระของคนในชุมชนนะคะก็จะน้อยลงก็จะมีปัญหาตามมาก็คือไม่มีพระจำพรรษาอยู่ครบห้ารูปตามพุทธบัญญัติอะค่ะเราก็จะหาวัดค่อนข้างยากก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งค่ะส่งผลกระทบต่อการทำงานทอดกฐินของเราไหมจริงๆเราไม่เป็นปัญหาค่ะถึงจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดเราก็จะ ยืนยันว่าจะทำกิจกรรมทอดกฐินค่ะลำดับแรกก็คือไปสอบถามทางสำนักพุทธด้วยค่ะของจังหวัดชัยนาทว่า มีวัดไหนบ้างที่ยังตกค้างกฐินอยู่ค่ะ แล้วก็มีการสอบถามไปทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทค่ะแล้วก็จนมาได้ทราบข่าวอะค่ะจากหลวงพ่อเลขาเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมว่ายังมีวัดหนองจิกอะค่ะที่มีพระจำพรรษาอยู่ครบอะค่ะโดยในปีนี้ก็คือมีพระจำพรรษาอยู่ถึงเจ็ดรูปด้วยกันค่ะพอทราบข่าวปุ๊บก็เลยเข้าไปกราบขอภาวนาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินค่ะ
ตอนที่ไปกราบหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ พอรู้ว่าเราจะมาเป็นประธานกฐินท่านก็รู้สึกปลื้มรู้สึกปิติยินดีที่เด็กๆเนี่ยทำกฐินกันได้ มีอะไรก็บอกหลวงพ่อได้หลวงพ่อพร้อมสนับสนุน ถ้าเสียงตอบรับทางจากชาวบ้านครับคุณลุงคุณป้ากำนัน หรือมัคคทายกครับก็ยินดีแล้วก็เต็มใจครับเขาก็บอกว่าอย่าทำอาหารมาเลี้ยงอย่ามาคอยดูพวกหนูมากันเยอะๆนะยายรอกันอยู่นะ
กลุ่มคบเด็กสร้างโลก จังหวัดชัยนาท เยาวรุ่นผู้มีใจรักพระพุทธศาสนา เริ่มต้นตั้งแต่ครั้งเป็นลูกศิษย์โรงเรียนอักษรประสิทธิ์ เติบโตขึ้นและแยกย้ายไปเรียนตามสาขาของตน แต่กลับมารวมตัวรุ่นพี่รุ่นน้องแบบเฉพาะกิจ รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์มาอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ในปีนี้ สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงต้องเฝ้าระวัง แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคพวกเขายังคงยึดมั่นในมโนปณิธาน เปลี่ยนวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งที่รุ่นเรา ขอรับหน้าที่จัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์อย่างไม่ลังเล และครั้งนี้นับเป็นปีที่ สิบเอ็ด ณ วัดหนองจิก ตำบลบ่อแร่ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท
อาตมาภาพก็เคยได้ยิน ข่าวอยู่เหมือนกัน ทาง YouTube ก็เห็น เด็กกลุ่มสร้างโลกนี้ได้ร่วมกันพัฒนาต่างๆ ก็มีความยินดีและมีความชื่นชม ที่เห็นกลุ่มเด็กลูกๆนักเรียนนักศึกษาได้มีความขวนขวายในการเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีแต่ละวัดละวัดมีความรักสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะของเพื่อนๆและอีกอย่างก็เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของรุ่นน้องๆขอให้สิ่งที่ลูกๆได้ทำไว้นั้นจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในที่การงานและขอให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษา ได้ทำงานและปฏิบัติหน้าที่แบบนี้สืบอายุพุทธศาสนาต่อไปตราบนานเท่านาน
ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนที่จะ มาทำบุญกันนะครับ เป็นสิ่งที่ ดีมากเพื่อที่จะปลูกฝังให้กับเยาวชนของเราได้มี จิตสำนึกนะครับในการรักษาประเพณีวัฒนธรรมของเราไว้
การที่พวกเรามาอยู่รวมกันนะคะ เราก็จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ
เวลาเราทำกฐินกันเราก็จะเลือกวิธีการขายของไปด้วยบอกบุญไปด้วยแจ้งข่าวบุญไปด้วยครับ
ก็คือได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งน้ำใจแล้วก็ได้ทั้งอิ่มน้ำของเราไปด้วยค่ะ
มีการแจ้งข่าวบุญนะคะหรือประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เราทำอะค่ะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ